มา วันนี้เราจะไปขี่ Tmax 530 Gen 2 นะครับ รถพี่แดง จะเอาไป วอร์มแบตให้หน่อย จอดไว้นาน รถเยอะเหลือเกิน คนคนนี้ โอ้แรงแรงไหมเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยว เฮ้ย พุ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะโดนป้ายยา ปรับโหมดไง โหมด S โหมด T โหมด S โอเค วิ่งไป 9,438 กิโลนะครับ แต่ให้ดูหน้าตาก่อน ตั้งอยู่ไหนวะ ให้ทุกคนดูขาตั้งก่อน เอ๊ะไม่ใช่ขาตั้ง รูปร่าง หน้าตา หล่ออยู่นะ มือสองเขาก็ขายอยู่เท่าไหร่ 2 ปลาย 3 ต้น เนี่ย 25 29 อะไรเงี้ย ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปพิสูจน์กันว่ามันจะขี่ดีเท่าเจนล่าสุดหรือเปล่า ไฟท้ายเหมือนกวางไหม เขากวาง ท่อเป็นตัวท่อตัวใหม่ นี่เจนใหม่ เจนใหม่ดู ปัดเปรียวกว่า นี่ดูอ้วนกว่า ไป ใครว่าโฉมไหนสวยกว่า แต่คนเล่น โฉมนี้ก็เยอะนะ แต่พี่แดงก็ไปกลับไปโฉมเดิมโฉมล่าสุด แต่เขาก็บอกว่าตัวนี้ขี่ดี เขาก็ขาย Tmax คันนี้ก็ซื้อ Tmax คันโน้น แล้วก็ขายคันโน้นมาซื้อคันนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ขายคันนี้ไปซื้อคันโน้น จุดจบคือคันโน้น ไม่ใช่คันนี้ ของใหม่อะไรก็ดีกว่า ตรงไหนวะ ตรงที่เราไปกินตรงนู้นน่ะเหรอ อ๋อ
แล้วก็คือจะขึ้น อยู่เธอที่สองก็ได้
เออพุ่งนะ แขนดำหมดไม่ได้ใส่ แขนยาวมา ไม่ได้ใส่นี่มา ถุงมือเอา ลองวัดหน่อยปะล่ะ
หรือว่าทำไมเลยรถมันคลัตช์ไม่ดี
อ๋อ <laughs> อันตรายอะ
ไม่อยากเห็นคนเข่าขอโทษ
เหรอ
ลองใส่เกียร์ยังไหลอยู่ป่ะ
ต่อให้ขับสองเลย
ขอให้ขี่แค่เกียร์สองเถอะ
แน่ ข่มอีก <laughs>
ฮะ
มันบอกขอขี่แค่สองเกียร์พอ
ผมใส่แต่เกียร์แรกแล้ว
<laughs> เราไม่ได้เลย
ไม่ได้
ขอโทษขอโทษ ขอโทษได้ไหม
โทษผมนึกว่า MT03
<laughs> เกน้ำมันบอกแปลกๆอะ
สองฝั่ง
ทริปหนึ่ง
แรงก็ฝั่ง
เพิ่งเคยขับคันนี้ครั้งแรกนะ
นั่งห้องแอร์หรือนั่งข้างนอก
ข้างนอก ตายนั่งสบาย
ไป เฮ้ย <laughs> อะไรวะน่ะ ไม่ทันเลย เลย
แดงแดง
จอดไหนดี
นู่นก็ได้มั้ง
จอดนี้ไหม
เกิน ข้างรั้ว
ไหน
ได้ไม่ร้อนตูด
ยังไงต่อ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปรีวิวตอนขากลับอีกรอบ เดี๋ยวไปต่อจากเมื่อกี้ เปิดเบาะ Tmax ดูหน่อย นี่ ใหม่กริป
อุ่นขนมบ้าบิ่นไปในตัวด้วย
ระบบอุ่นขนมภายในตัว
พอถึงโชว์รูมบ้าบิ่นกระจาย
เดี๋ยวจะไปลองทำความเร็ว ไปก่อนนะ
เอาก่อนนะสงสารคนไม่ได้ใส่เสื้อซะ
<laughs> อัตราเร่งถือว่าดีนะครับเยี่ยม ไม่บิดเบาๆนะ